สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้บ่าวโจ้กับสาวสีว่างๆพอดีหลังจากเสร็จงานนะครับกับสี
ค่ะ
เห็ดมาไล่เนาะเริ่มทำอะไรดีกว่าเผื่อพรุ่งนี้มันไม่ว่างว่าว่าเราคิดว่าเราจะเดินทางไปเร็วอยู่ไปจอง
ค่ะ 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 อืมอืมค่ะ
สถานที่ด้วยไปปูสาดนั่นแหละพี่น้องครับอ่าก็จะ
ค่ะ อืม เพราะว่าเห็นตัวอย่างจากวันนี้แล้ว
เนาะ
ที่งานจังหวัดชัยภูมิ
คนเยอะมาก
ค่ะ คนเยอะมากๆ แล้วก็ คือต้องบอกเลยว่าช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ แฟนคลับ เอฟซีหลั่งไหลเข้าไปมาก
ครับ
ในอำเภอแต่ละอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงก็มากันค่อนข้างจะเยอะนะ
อืมเดิน เดินทางข้ามจังหวัดกันมาเลยทีเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาทำอะไรไปด้วยกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงอยู่ที่อำเภอเชียงคาน
ค่ะ
จังหวัดเลยเนาะสสีบ้านสงเปือยตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับพบกับเราสองคนหน้าเวทีเลย
ค่ะ แทบจะทุกอำเภอนะบ่าวโจ้ที่มีหมอลำใหญ่มาลงเนี่ยยกเว้นภูเรือ
อืม เนาะไม่ค่อยมีเนาะพูดถึงเนาะ
เออไม่ค่อยมี
แต่ว่าจังหวัดเลยมันมันก็เดินทาง มายากอยู่พูดถึงอ่ะมันอยู่บนเขาอย่างภูเรืออย่างเงี้ยเนาะ
เขาต้องเล็งเห็นถึงสถานที่จัดงานด้วยนะว่าเออมันจะจะรถจะเข้าถึงได้ไหมด้วยนะ
อืม ครับ
ของอำเภอภูเรือ
ไม่เอาแบงค์ร้อยสี่ไหมเธอจะเอาแบงค์ห้าสิบไปข้างล่าง
อ๋ออ๋ออันนี้เอาข้างล่างเอาเอาร้อยก่อน
เอาแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย แล้วพรุ่งนี้มีใครมาบ้าง
ค่ะ
อ่ามี เอฟ ซี แฟนคลับมาจากที่ไหนกันบ้างนะครับถ้าดูอยู่นะแล้วใครเดินทางมาหน้าเวทีเราอยากรู้เหมือนกันแล้วอยากให้คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับมีใครเดินมาเดินเดินทางมาดูสาวน้อยบ้างนะครับพรุ่งนี้และก็เดินทางมาจากที่ไหนอยากให้คอมคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ
ค่ะบางคน แล้ว ถือได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season เนาะ
อืมอืมอืม
กับสถานที่ท่องเที่ยวในแถบจังหวัดเลย
จริง
แล้วก็เชียงคานค่ะ
อากาศหนาวแล้วนะที่นี่เนาะ
เชียงคานเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีคนไปเที่ยวเยอะมากด้วยด้วยวัฒนธรรมด้วย
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรมต่างๆที่มีไม่ว่าจะใส่บาตรตอนเช้าใช่ไหมริมโขงเนาะคือหลากหลายกิจเออหลากหลายกิจกรรมที่เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็น
อืม ครับ ถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย
Amazing ใครๆก็มา แล้วใครๆก็ปลื้มที่ได้มาเชียงคาน แล้วในเมื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเชียงคานบางท่านบางคนก็อาจจะมาเที่ยวด้วยมาดูหมอลำด้ว่ยก็มีเนาะ
ใช แฟนคลับบางคนเขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็มีสาวสี
ค่ะที่มาเที่ยว
อืมเพื่อมาดู
ถือโอกาสมาเที่ยวไปด้วยแล้วก็ไปด้วยแล้วก็ไปไปดูด้วยอย่างเงี้ย
อืม
บ่าวโจ้มีคนบอกให้สาวสีพูดอีสานก็เลยบอกว่าหัดอยู่มันมันเนอๆเนาะลองเว้าเบิ่งบ่หัดไปนำ
อ่า อ่าอ่าลองลองซิเธอเอาซิ
อ่า ลองลองเว้าลองหัดเว้าเว้าไปนำกับบ่าวโจ้เนาะ
เอาสู่ทำไมอันนี้มันไม่เข้าวะ
เคยเว้าอยู่แต่ว่าบางครั้งมันก็
อืม
คิดบ่ออกมันสะดุดมันมันหยุดชะงักจากที่เราเคยพูดแบบพูดจนไม่หายใจเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าสะดุด
อืม
ขออนุญาตนะคะ จะได้ เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ
ไม่ง่ายนะ
บ่ง่ายเด้อพี่น้องกว่าสิเข้าได้ยัดได้ ที่จริงถ้ามีเนาะเป็นแบบว่าเขาใส่กระดาษแข็งมาให้ด้วยเนาะ
อืม
มันจะลงไปได้หมดเลย
อ๋อจะเล่าอะไรให้ฟังครับ อัน
ค่ะ
แฟนคลับมีแฟนคลับท่านหนึ่งก็แนะนำเราบอกว่ารูปเนี่ยไปมอบให้น้องตอนที่น้อง
ค่ะ
check sound จะดีเออเราเราเพิ่งคิดออกตอนแรกคิดไม่ออกนะ
ค่ะ ถ้างั้นเราจะบังเขานะถ้าเรานั่งข้างหน้าเออ
ใช่ อืมเผื่อเผื่อเผื่อตอนที่น้องออกมาในช่วง
เออ
ช่วงที่น้องออกมาแสดงเผื่อคนหน้าเวทีมันเยอะไงเราอาจจะเข้าไปยาก
ค่ะ เยอะอยู่แล้ว
เอางี้รูปเนี่ยเรามอบให้น้องน้องตอน
คือเอาง่ายๆค่ะถ้าบ่าวโจ้นะคะเรามอบตอนน้องออกมาแสดงเราจะเอาน้องรูปน้องไปไว้ไหนเพราะค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรแล้วก็เราจะเอารูปน้องนอนลงก็ไม่ได้นะเพราะว่าพื้นที่ก็คือค่อนข้างที่จะจำกัด
check sound ก่อนเลย อืม ครับ อ่า อืม ใช่จำกัด
ค่ะแล้วจะเอาน้องไปไว้ด้านข้างแล้วใครจะไปยืนเฝ้าอยู่ด้านข้างอีกก็อีกหนึ่งเนาะ
เนาะ
ไม่ได้ว่ากลัวหายนะคะแต่ว่ากลัวมันโดนพังโดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออกลัวชำรุด
เนาะกลัวชำรุดนะครับ ก็เราก็จะว่าจะมอบให้น้องตอน check sound เลยนะรูปนะแล้วก็มาลัยก็จะให้น้องตอนออกตอนที่น้องออกมาแสดง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วใครไปเจอเราหน้าเวทีนะครับ อย่าลืมทักทายเราด้วยนะครับ น่าจะไปกันหลายคนอยู่นะพวกเราเนาะ
ค่ะ ดีใจนะสาวสีดีใจนะเวลาไปเราไปดูหมอลำแล้วก็เจอคนที่ติดตามดูคลิปใน
อืม
ช่องทางที่เราได้ลงไปอ่ะเนาะแล้วก็มีแฟนคลับมาถามทักทายอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็มาทักทายเราเนาะ อืม เราก็ดีใจเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้นะครับทำมาลัยสองอันก็คือให้บอสโจอันนึง ให้น้องอิงอันนึง
ค่ะ
แล้วก็มีรูปไปอ่าไปฝากอุ๋งอิงด้วยเป็นของขวัญให้น้องอุ๋งอิงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของขวัญพิเศษที่มอบให้บอสโจอีกหนึ่งอย่างต่อสี
ค่ะ ของที่บอสโจน่าจะถูกใจ
เป็นพวงมา อ่า ก็เป็นพวงมาลัยอีกหนึ่งพวงเหมือนกัน
ค่ะ ชิชิชิ
เอออย่างนี้ก็สวยเธอสลับกัน ว่าบัว
แต่ต้องเอาร้อยสีอันแรกก่อนเราดูเรามองดูนะว่ามันสวย
เออเออลองลองดู เออเออลองลองลอง
แต่ว่าอันนี้ก็คือมันสลับลองดู
ป่านนี้เริ่ม check sound แล้วมั้งที่ ชัยภูมิเนาะ
ค่ะ
ดีใจอยู่นะสาวสีเราไม่ได้เจออุ๋งอิงมานานแล้วอะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ดูหมอลำเลยที่มาอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลเนาะ
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่มีโอกาสเดินทางไปดูหมอลำแทบไม่ค่อยมีเลยนะ
แล้วในวันเปิดฤดูกาลก็เป็นวันที่ค่อนข้างคนจะไปเยอะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ส่วนตัวเหมือนครั้งแรกที่เราได้เจอเนาะครั้งแรกที่เราไปเจอน้องอุ๋งอิงก็คืออยู่ที่วังสะพุงได้ได้ถ่ายรูปกับน้องได้กอดน้องได้ได้ได้กอดแม่หน่อยด้วยนะ
คนเยอะมาก อืม ยังได้ถ่ายรูปกับน้องใช่ไหม อืม ใช่เจอน่ะ
ครั้งที่สองก็เมืองเลยนั่นแหละอีกอะเนาะ
อืม
ครั้งนั้นก็ได้กินข้าวที่หลังเวที
อ๋อที่ไปเมืองเลยใช่ไหม
ฝีมือค่ะฝีมือย่าสุภาพ
ฝีมือย่าสุภาพวันนั้นย่าสุภาพทำกับข้าวให้กินเราก็ได้นั่ง กินข้าวกับบอสโจเนาะ
เออได้สัมภาษณ์คุณสุได้สัมภาษณ์น้องออมแอม
หลังเวที เอาจากหนาวๆในร้อนเลยเถอะ
เออ
นั่งทำอะไรอย่าร้อนเลย
ก็เราปิดพัดลมหมดเลยไง
อ๋อเออเราปิดพัดลมเนาะ
อืม
วิสวยนะ ยากมากเดียว สอนยาก
ก็เลยต้องนั่งขัดสมาธิเพราะว่ามันจะได้ไม่หล่นลงไปเอาขาอย่างนี้ไว้ไง
อืม ต้องเกรง
ถ้าเรานั่งแบบอันนั้นมันจะหล่นลงไป
อุ้ยอุ้ยอย่าหลุดนะ หลุดไหมเนี่ยอันเนี้ย มันจะหลุดเลยว่ะ
แต่สำหรับจังหวัดเลยแล้วก็ถ้ามาแล้วก็ต้องเอ่อมีเขาเรียกว่าเสื้อกันหนาวอะไรบ้างเผื่อไว้ก็ดีเพราะว่าบางวันก็เริ่มที่จะแบบมีลมเย็นหนาว
อากาศหนาว ครับ
หนาวขึ้นค่ะ ช่วงดึกๆมาก็คืออากาศก็หนาวเลยนะ
อืม
อุณหภูมิค่อนข้างที่จะสุไอ
เออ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 
อ่าลดลงค่ะ
อุ้ยอุ้ยหัก อุ้ย ดูสิ
อะไร
ไม้อันนี้หัก
ก็ถอดออกก็ได้ค่ะอันเดียวเองไม่ใช่เหรอ ก็เอามาไว้ข้างหน้าก็ได้นี่ค่ะ
บอ
อ่า
เราก็ถอดอันข้างหน้าไปไว้ข้างหลังเนาะ
อืมอันที่เสียบยาวได้อะนะ
โอ้ยจะมาเห็ดแห้ง นี่ข้างหน้าเขาใช้ไม้สั้นเหรอ
เออหรือเปล่าเขาอาจจะใช้ระดับไม้ไม่เท่ากันหรือเปล่า
อุ้ยดึงไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย เออ ดึงบ่ออก ยังไม่เขาติดกับติดกาวไว้เหรอ ติดกาวไว้หรือเปล่า
น่าจะน่าจะใส่กาวที่ไม้แล้วเสียบลงไปเพื่อให้มันแบบว่า
ใช่ไหม แล้วทำไงล่ะอันเนี้ย
แน่นๆนะ
เราใส่ไม้ใหม่ได้ไหม
ไม้ใหม่มีจากไหนล่ะมีจากไหนล่ะ
เนี่ยหักจริงๆ
ก็เสริมเข้าไปตรงข้างหน้านั่นแหละ
เดี๋ยวลองลองดึงอันนี้ดู
ท่านก็เอาไปไว้ให้แดนเซอร์ก็ได้ใครเต้นดีๆเต้นแบบว่า
โอ้ได้ได้ได้อันนี้ได้แต่เขาก็ใช้ไม้สั้นนะข้างหน้าทีเนี้ย
แบบเต้นเต้นแบบเด้งๆหน่อยน่ะ
เห็นไหมล่ะ
เออเออก็บอกไงมันเขาออกวัดระดับไม้
จึงได้ระบัดเนี่ย
ในอันที่หลุดเอามาดูเลขสิ
เดี๋ยว
ได้สิ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ บางทีไงจังหวะโชคเออโชคชะตาเนาะ
เหรอ แล้วทำไงทีเนี้ยอันเนี้ยหักอ่ะ
มีใครอยากรู้คอมเมนต์เข้ามาได้นะ
<laughs>
<laughs> ว่าเลขท้ายอะไรเผื่อเนาะเผื่อให้โชคเนาะอยู่ดีๆก็มาเออหักเนาะ มันหลุดออกเนาะ มาในทุกรูปแบบจริงๆนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับน้องเนี่ยเนาะ
นี่ไงสิแต่ไอ้ตรงกลางมันขาดเดี๋ยวเราต้องหาไม้ใหม่มาก่อน
มันดูไม่เต็มใช่ไหม
อืม
เพราะเขาจัดมาให้มันเต็มพอดีแล้วเนาะ
อืมโอเค
แบงค์ร้อยอะดีอยู่เป็นเป็นแบงค์ใหม่แล้วมัน
สวยเนาะ
ดูแข็ง
ใช่ไหมแบงค์แบงค์ร้อยแบงค์ใหม่ไง
ๆอืม
สวยสวยสวย โอเค เดี๋ยวอันนี้ค่อยซ่อม เดี๋ยวอันนี้โอ้ยยังไง ดีนะเนี่ย
แล้วให้คิดดูว่าแต่ละวันเนาะที่ทีมงานรถตู้เนาะทำอะไรน้องอุ๋งอิงเนาะ
เนาะทำยากเนาะ
โอ้โห
นี่เราทำแค่นี้ยังขนาดนี้เลย
โอ้โหแล้วแล้วพวงแต่ละพวงก็คือไม่ใช่พวงน้อยๆแล้วก็อันนี้มันดูเหมือนมันพับอยู่ตรงนี้
ไหนเป็นไง มาเบิงเบิง
มันก็เลยดูแลบๆออกมา
เอามานี่
ใส่ง่ายเป็นอยู่ทีเนี้ยทีแรกยากอยู่
นี่ไงเราก็อย่าไปพับมันสิ เขาม้วนไว้เฉยๆเห็นไหม
อืม
อืม
ก็จะ
จะสลับยังไง
ห้าสิบอยู่ตรงนี้ไงไม่จะเอาห้าสิบอยู่ตรงนี้แล้วก็จะชูแบงค์ร้อยขึ้นไปนี้ก็ห้าสิบด้านข้าง
อ่าโอเค อ๋อโอเคโอเค
ดูเป็นระเบียบนะของเขาน่ะ
อือฮึอือฮึมามา
อ่ะ
เดี๋ยวช่วยมาเดี๋ยวเข้าไป ของข้างนี้ใช่ไหม
ค่ะ แสนยังเท่านี้เนาะสองแสนซับจะเท่าไหร่เนาะพอเจ้าเนาะ
อาจจะไม่ได้มากมายเนาะพูดถึงน้องเงินเดือนยังไม่ออกครับแต่ว่าเราทำด้วยใจอย่างรูปเงี้ยเราตั้งใจทำมากคัดสรรเราชอบรูปนี้มากที่สุดนะ
อื ม ค่ะ
ใช่ไหมสาวสีเป็นอีกหนึ่งรูปที่
ค่ะ
ชื่นชอบเป็นพิเศษ
ค่ะ
คือคือก็เอาแต่ขอบอย่างนี้เลยใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมแต่อันเนี้ย
เออแล้วก็อันนี้ร้อยคือสองชูขึ้นไปแล้วนอกนั้นก็จะกางข้างนอกที่มีเหลือกี่อันก็ใส่ห้า
อ่าโอเค อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเค โอเคโอเค โอเค
อืม มันจะได้ดูเป็นระเบียบ
อือฮึอือฮึ
ใส่ผิดทางอีกใส่ผิดเลย
น่ะเห็นไหมทำไมไม่เอาอันนั้นขึ้นล่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นอยู่ก็บอกว่าอันนี้ใส่ผิดทางไง
ยัดเข้าไปอย่างเงี้ยเลยเนี่ยสองมือเนี่ยมันก็ง่าย
เอออย่างนี้เหรอ
เออใช้นิ้วเนี่ย
แล้วก็กางดีออกนิดนึง
สองนิ้วเออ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 
โอ้ my god
อืม
เขาเรียกว่า มือไม่เท่ากันเนาะมือฉันก็จะออกแบบว่า อะไรนะ ท้วมๆหน่อยอวบๆหน่อย <laughs> กว่าอันนี้จะฉีกเนี่ยข้างๆเนี่ย
อืม
แต่แอบใส่ง่ายอยู่นะช่วงแรกที่แบงค์ร้อยน่ะ นี่ได้ละ
นะ ถึงไหนแล้ว รวมกลางกันเรา เอออย่างนี้สวยเนาะพูดถึงใส่อย่างเงี้ยว่ามันมีขอบไงสีชมพูไงสี สีฟ้าครับอืมอืม
มันดูแบบดูเป็นระเบียบไปไงใช่ไหม
นี่อันนี้มันเข้าลึกไป มันบอกลึกขึ้นมาอีกนึงอ่ะ อืม
สวยนะ
อืมเหลือกี่อัน ยังร้อยเหลืออันเดียว
ก็คือเธอมาไม่ชูสองตรงนี้ขึ้นมาแต่เธอมาชูสามก็ได้อยู่ก็เอานี้ใส่ไปเลย
นี่ไงสองอัน
ก็เอานี่ชูอันแรกตรงชูข้างบนอันหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
อ่ะ เหมือนกับยอดยอด
อืมอืมอืม
ยอดต้องสวยนะจ๊ะ
แต่แบงค์ร้อยใส่ง่ายเนาะมา
อืม แต่ถ้าล้วงอย่างที่เธอบอกว่าสองนิ้วเข้าไปนะง่ายอยู่แต่มันจังหวะมันฉันกลับหัวอย่างนี้แล้ว
อืมอืม
เออถ้าเป็นหันหน้าไปอย่างนี้พอดี
อืม เออมันใส่ง่ายอย่างเงี้ยเนาะ
อืม คนที่ทำอะไรเป็นพวงใหญ่ๆแล้วทำสวยนะเออก็ต้องแบบว่า
ต้องประณีตมากเลยนะ ต้องใจเย็นมากเลยนะ
ต้องขอชื่นชมเลยขนาดเรามันมีขนาดอย่างเรามีบล็อกไปอยู่แล้วอ่ะเราก็แทบจะแบบตะกุกตะกักกันเลยนะ
อ่ะเอาสีโชว์ซิ สวยไหม
ค่ะ
ได้อยู่นะ
ค่ะ
เออ
โอเคสวย ใครอยากรู้ว่าทายเลขอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ
ไหนเอาดูหน่อย ศูนย์เจ็ด
บอกเลยเนาะศูนย์เจ็ดแปดด้วยสี่แปดเจ็ด
ศูนย์เจ็ด โอเค
ก้าวหน้าด้วยนะมันมีก้าวข้างหน้าก้าวหน้า
รอ อ่ะโอเคครับปิดคลิปกันดีกว่าจะยี่สิบนาทีแล้วลืม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเอาเสร็จแล้วเอาสาวสีเอามาโชว์ให้หน่อย
ของเราอันเนี้ยของเสริมสีทำอันเนี้ย
อ่านี่นะครับ
สวย
เจอกันพรุ่งนี้หน้าเวทีเนาะ
ค่ะ
ครับผม ไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย